ต่อไปนี้ผมสอนวิธีการถอดตัว TP-Link นะครับ ถอดออกก่อนนะครับแล้วก็ใช้ ไขควงนะถอดนี้ออก หมุนแซะตามร่องตรงนี้นะครับ ไม่ได้น็อตออกมาวะนะครับ หลุดออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าตัว PoE กระพริบนะครับ มาดูซ่อมว่าจะซ่อมได้หรือเปล่านะครับ โอเคครับ ตัวนี้หายกระพริบแล้วครับ เกิดจากตัวนี้ครับผมให้ดูนะครับว่าตรงไหนมันเสียนะครับชุดนี้นะครับ ตรงนี้ครับก็เดี๋ยวทำการบัดกรีใหม่นะ นี่ผมลองใช้ ขั้วเข้าไปดันเข้าไปให้มันสุดใหม่นะครับเพราะว่า ยังไม่ได้เครื่องหมายทำการ test เฉยๆนะครับ ก็ใช้ตัวนี้เหล็กเนี่ย แทงให้มันตรงๆนะครับเดี๋ยวผมจะมีภาพให้ดูนะ แทงให้มันตรงๆนะครับ ก็สามารถใช้ได้ปกตินะ อันนี้ก็มันกระพริบแล้วนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับ คือตัวนี้ก็คือมีรอยไหม้นะครับเห็นไหม วงจรดูง่ายๆครับ มันมีรอยไหม้ เราจะไปทำการบัดกรีให้ช่างบัดกรีให้นะครับ ผมไม่มีเม็ดไอตัวนี้นะครับ เดี๋ยวให้หา ให้ช่างอิเล็กทรอนิกส์บัดกรีให้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ มันกระพริบแล้วเห็นไหมครับ โอเคนะครับวิธีการซ่อมวิธีการรื้อนะครับ ตัว TP-Link Outdoor นะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับผม